สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ครับ วันนี้เรามาเกาะติดคุณแม่ธันวาก่อน นั่นผายอะไรออกมาน่ะ อะ อะไรมันจะคันขนาดนี้ อะ คันอย่างเดียวในขณะนี้เนี่ย น้ำก็ไม่อาบเนี่ยฮะ ลงโคลนแล้วน้ำไม่อาบเนี่ยไม่ได้นะ อะ ลงโคลนอย่างเดียวแต่น้ำไม่อาบเนี่ย ฮะ หืม ลงโคลนอย่างเดียวแต่น้ำไม่อาบ หมายความว่าไงเนี่ยฮะ หมายความว่าไงเนี่ย ฮะ สาวกลัวน้ำเนี่ย อ้าวคันคันคัน ถูขี้ไคลออกหน่อยมันจะได้สวยๆเหมือนเขา ผู้บ่าวจะได้มาก อืม ถ้างั้นพี่น้ำเพชรไม่ชอบเด้อ ถอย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  ถอยถอยถอย ถอยถอย อ่ะ พี่ทำพี่น้ำเพชรไม่ชอบเด้อ เดี๋ยวชวดในเรื่องงานนี้ อืม สู้ไม่นาไม่ได้นะ ถอยถอยมาลูกมาถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาจะไปเล่นลูก อันนั้นไว้ส่งย่านั่นน่ะส่งย่าให้หนูนั่นน่ะ อันนั้นไว้ส่งย่าให้หนูเด้อ อืม เอาไว้ส่งย่าให้หนูเด้อเออ อืม ต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำเยอะๆผู้บ่าวจะได้มากน่ะ อืมจะไปไหน ไม่ต้องไปเลย โน่นลูกอยู่ในน้ำโน่น ลูกเขาอยู่ในน้ำโน่น จะไปไหนอีก อืม ทางโน้นมีแต่พี่พงไพรกับพี่โจโจ้นะ พี่เพชรเขาอยู่ทางนี้ อืมถอยถอยถอย ถอยมาลูกถอยมา ไปไปไปถอยถอยถอยมาทางนี้ลูกมาอยู่ร่มมาอยู่ร่มมา ไปมาอยู่ร่มไป ไม่ต้องไปไม่ต้องไปถอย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  ถอยมาทางนี้ เดี๋ยวมาอยู่ร่มมาอยู่ร่มกับพ่อมา
มาเขามา
มาอยู่กับร่มมา มามามันร้อนมาเข้ามามามา
มามามาเขามา
มาเร็ว มาอยู่ร่มดีกว่า ไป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  เดี๋ยวพ่อจ๋าเขาจะพาไปหาพี่น้ำเพชรตอนเย็น เขาจะไปหาทุกวันแหละ อืม หมูจูหลับเดี๋ยวกับ พ่อจ๋าเขาจะพาไป หาพี่น้ำเพชร โอเคหรือเปล่า อะ โอเคไหม นะ ไปหาเขาละเขินทำเป็นเขิน อืม อืม กล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อยไปหาผู้บ่าวน่ะ ฮะ ไปหาผู้บ่าวต้องกล้าๆนะ อ่ะดูพี่หนุ่ยเขาหัวเราะอยู่นี่ อืม พี่หนุ่ยเขาหัวเราะอยู่ หัวเราะไม่มา เวลาไปหาผู้บ่าวจริงๆแล้วทำมันเขิน เขินอาย เออ เดี๋ยวแม่นาก็งาบไปกินหรอกนะ เดี๋ยวแม่นาก็งาบไปกินอีก ช่วยไม่ได้เด้อ อ่าช่วยไม่ได้เด้อ อ่ะกินน้ำไปเฉยกินน้ำไปเฉยลูกไม่ต้องไปไม่ต้องไปถอยถอยถอย ถอยถอย ถอยถอย ถอยถอยถอย กินน้ำแล้วก็ลงมาลูกกินน้ำแล้วก็ลงมา ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ถอยมาถอยมาปะปะปะนั่นเฮ้ย ปะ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  ปะแฟซ่าหน่อย เอ้ยขวดแฟซ่านะจ๊ะ ไม่ใช่ขวดน้ำอัดลมนะจ๊ะ อ่ะ อืม อ่าเล่น โอ้โห เล่นอะไรคะเนี่ย น้ำไม่อาบนะเล่นทับปะแป้งแล้ว นี่นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าไม่อาบน้ำแต่ปะแป้ง น้ำไม่อาบแต่ปะแป้งเนี่ย ฮะ มันใช่เหรอเนี่ย ไม่ว่า ไม่ว่าเอ้ย น้ำไม่อาบแต่ปะแป้งเนี่ย มันใช้ได้ที่ไหนเนี่ย อ่า แล้วผู้บ่าวที่ไหนเขาจะรัก พี่น้ำเพชรไม่ชอบนะแบบนี้ พี่น้ำเพชรเขาสะอาดนะพี่น้ำเพชรเขาอาบน้ำทุกวันนะ อืม ผู้บ่าวเขาได้กลิ่นเต่าเลยเขาไม่ชอบนะ ฮะ ได้กลิ่นเต่าเหม็นเขียวเนี่ยเขาไม่ชอบเนี่ย พี่น้ำพี่น้ำเพชรเขาไอ้สะอาดเขารูปหล่อนะครับสะอาดด้วยนะ อืม คนนั้นสะอาดนะพี่น้ำเพชรน่ะ สะอาดนะเป็นผู้ชายที่สะอาดมากนะคุณน้ำเพชรน่ะ อืม เราเป็นสาวสาวไม่อาบน้ำเนี่ยมัน ไม่ใจละไม่ใจละ บ่ใจละ อืม อ่ะงั้นเราไปหาพี่นาไป ไปหาพี่นาไปหาเจนาเด้อ มาไปกินไผ่ด้วยกันเจนาไป ไปกินไผ่เจนาไป อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค โอเค ใครชอบนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ สวัสดีครับ